สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมอนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูมอนจะมาสอนเด็กๆอ่านแล้วก็จำรูปคำหมวดอวัยวะร่างกายของฉันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ รูปภาพที่หนึ่งเด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ ตาใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ ตอ ตา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอ ตา รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ ปากใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ ปอ ปาก อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปอ ปาก รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ จมูกใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ จอ จมูก อีกครั้งหนึ่งค่ะ จอ จมูก รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ หูใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ หอ หู อีกครั้งหนึ่งนะคะ หอ หู รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ แขนใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ ขอ แขน อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอ แขน รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ ขาใช่ไหมคะเด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ ขอ ขา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอ ขา รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ มือใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ มอ มือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ มอ มือ รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ นิ้วใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ นอ นิ้ว อีกครั้งหนึ่งค่ะ น นิ้ว รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ คิ้วใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ คอ คิ้ว อีกครั้งหนึ่งค่ะ คอ คิ้ว รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ เท้าใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดตามครูหม่อนนะคะ ทอ เท้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทอ เท้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหม่อนมีปริศนาคำทายหมวดอวัยวะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปดูข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รูปภาพแรกเด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ ตาใช่ไหมคะ เอ๊ะคำว่าตออาตา อยู่ในช่องหมายเลขไหนนะไหนเด็กๆ ลองดูสิคะว่าคำว่าตาอยู่ในช่องหมายเลขไหนคะ หมายเลขไหนคะ หมายเลข 2ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามครูหม่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตออาตา เยี่ยมเลยค่ะ ไปดูรูปภาพต่อไปนะคะเด็กๆ รูปภาพต่อไปเป็นรูปภาพอะไรคะ มือใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองดูสิคะคำว่ามออือมือ อยู่ในช่องหมายเลขไหนนะ หมายเลขไหนนะคะ หมายเลข1ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ อ่านตามครูหม่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มออือมือ ไปดูรูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ จมูกใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่านตามครูหม่อนนะคะ จอ จมูก ไปดูคำว่าจมูกดีกว่าค่ะว่าอยู่ในช่องหมายเลขไหนนะ หมายเลขไหนนะคะ อ๋อ หมายเลขที่3ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอ่านตามครูหม่อนอีกครั้งนะคะ จอ จมูก เยี่ยมมากเลยค่ะ ไปดูรูปภาพต่อไปนะคะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ หูใช่ไหมคะ หอ อู หู เอ๊ะ เด็กๆ ลองไปดูคำว่า หูสิคะว่า อยู่ในช่องหมายเลขไหนนะ หมายเลขไหนนะคะ หมายเลข1ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ อ่านตามครูหม่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หอ อู หู เยี่ยมมากเลยค่ะ รูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ ปากใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่านตามครูหม่อนนะคะ ป อาก ปาก เด็กๆ ลองไปดูคำว่าปากสิคะ ว่าอยู่ในช่องหมายเลขไหนนะ หมายเลขไหนนะคะ 2ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ อ่านตามครูหม่อนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ป อาก ปาก เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรามารู้จักหมวดอวัยวะของร่างกายที่มีตัวพยัญชนะที่เหมือนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปดูคำแรกเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรบ้างคะ มีแขนแล้วก็ขาใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆ ลองดูคำว่าแขนแล้วก็ขาสิคะ เด็กๆ คิดว่ามีตัวพยัญชนะตัวไหนที่เหมือนกันนะ ขอไข่ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ไปดูรูปภาพต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ ตา แล้วก็ตัวเราใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองไปดูคำว่าตาแล้วก็ตัวนะคะ เด็กๆ เห็นตัวพยัญชนะตัวไหนที่เหมือนกันบ้างคะ ต่อเต่าใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ รูปภาพต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ นิ้ว แล้วก็หน้าใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองดูคำว่า นิ้ว แล้วก็หน้าสิคะว่ามีตัวพยัญชนะตัวไหนที่เหมือนกันบ้างนะ นอหนูใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ หู แล้วก็หัวใช่ไหมคะ เรามาดูคำว่า หูแล้วก็หัวสิคะ เด็กๆ เห็นตัวพยัญชนะตัวไหนที่เหมือนกันบ้างคะ ตัวไหนนะคะ หอหีบใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆ เห็นเป็นรูปภาพอะไรนะ คิ้ว แล้วก็คอใช่ไหมคะ เรามาดูคำว่าคิ้วแล้วก็คอดีกว่าค่ะ เด็กๆ เห็นตัวพยัญชนะตัวไหนที่เหมือนกันบ้างคะ คอควายใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไป นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้า QR code นะคะ ขอให้ท่านผู้ปกครองนะคะ สแกน QR code หน้านี้นะคะ เพื่อนำบัตรคำศัพท์หมวดอวัยวะของร่างกายนะคะ ไปฝึกให้กับเด็กๆนะคะ ได้อ่านแล้วก็จำรูปคำนะคะ วันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักของครูหม่อนทุกคนนะคะ กิจกรรมในวันนี้ครูหม่อนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 ค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ